นี่คือคอร์สที่ห้ามพลาดอ่ะไม่รู้จะพูดยังไงแล้วอ่ะฮัลโหลสวัสดีเด็ก หกแปด แล้วก็เด็กซิ่วที่กำลังจะเตรียมตัวสอบ A-Level กันในเดือนมีนาคมในอาทิตย์ที่เหลือนี้เนี่ยครูป๊อปแนะนำอย่างจริงใจที่สุดนะว่าขอให้เรียนคอร์สนี้ซิมลาง A-Level หกเจ็ด ซิมลาง หกเจ็ด นั้นเนี่ยครูจะนำแนวข้อสอบ A-Level ของปี หกเจ็ด มาให้ทุกคนฝึกทำสำหรับคนที่ไม่ได้สอบ สอง วิชาก็คือสังคมกับไทยเธออาจจะสอบสังคมอย่างเดียวหรือว่าสอบไทยอย่างเดียวเนี่ยก็เลือกเอาได้นะแต่ครูจะอธิบายสังคมกับไทยไปด้วยกันสิ่งสำคัญคือเราเรียนไปเพื่อ handle ข้อสอบยากเป็นที่ล่ำลือกันมากใช่ไหมว่าข้อสอบสังคมของปี หกเจ็ดเนี่ยมันยากแล้วคะแนนที่มันได้ระดับสูงๆเนี่ยมันก็ถอยหลังไปเรื่อยๆข้อสอบยากนั้นเนี่ยมันคืออะไรและเราจะจัดการความยากอย่างไรเพราะฉะนั้นครูจะพาทุกคนไปบริหารจัดการความยากของข้อสอบให้เป็นทำให้เราไม่มัวแต่ panic ครูพยายามให้เธอได้เห็นว่ากลวิธีของเขาในการสร้างความกลัวให้กับเธอคืออะไรและที่สำคัญคือไม่วิ่งหนีสิ่งที่เรียกว่าความยากเราจะทำตัวเป็นคามิคาเซ่ในการพุ่งชนความยากให้ตายกันไปข้างเลยแต่ข้อสอบต้องตายสิไม่ใช่เราชำแหละออกมาทีละข้อทีละข้อให้เห็นว่าแท้จริงแล้วว่ามันยากจริงๆหรือเพราะเราเอื้อมไม่ถึงเองซึ่งมันไม่ใช่ไม่มีนะแต่ว่าไอ้เปอร์เซ็นต์การมีข้อที่มันยากจริงๆเนี่ยก็ต้องขอบอกว่ามันอาจจะไม่ต่างจากปีก่อนๆแต่ว่าต้องตั้งสติว่าเราจะจัดการมันยังไงแล้วปัญหาสำคัญคือเส้นผมบังภูเขาบางทีแล้วว่าเธอถูกบังตาอยู่โดยไอ้สิ่งที่เธอกลัวนั่นแหละดังนั้นเนี่ยครูบอกเลยว่าไอ้การเรียนจะทำให้เธอมีสติสตังค์มากที่สุดเมื่อเธอเข้ามาเรียนคอร์สนี้แล้วเพราะฉะนั้นครูจะทำหน้าที่ในการ bridging the gap ให้ให้เธอเข้าใจว่าคนออกข้อสอบนั้นต้องการอะไรประเด็นสำคัญประเด็นหนึ่งอ่ะคือการถูกคนออกข้อสอบหลอกหลอกให้เราตกหลุมพรางผ่านอะไรบางอย่างที่เป็น choice ที่เขาหลอกเราแต่วันนี้มันเพิ่มดีกรีมาอีกอันหนึ่งคือการหลอกด้วยการขู่ให้กลัวให้เธอเดินทางผิดพลาดเพราะความกลัวไปเองเพราะฉะนั้นแล้วที่สอบก็โอ้ยมี gap อ่ะกับมันนะสูงมากเพราะมัวแต่กลัวหรือมัวแต่โอ้ไม่รู้เพราะฉะนั้นเนี่ยครูก็จะแหกออกมาให้เห็นว่าต้องจัดการกับมันอย่างไรนะนั่นคือสำหรับสังคมส่วนภาษาไทยเนี่ยจะทำให้เราเรียนเพื่อ final ความคิดตัวเองให้มั่นคงประเด็นก็คือว่าพอเธออาจจะคิดไปเองว่ามันไม่ได้ยากอะไรนักหนาเนี่ยเธอก็จะประมาทเพราะไม่เห็นจะยากตรงไหนเลยแล้วความประมาทอ่ะมันทำให้กรอบความคิดของเราเนี่ยจะเจือจางลงสรุปนะไม่ว่าสังคมหรือภาษาไทยเนี่ยคือการเรียนเพื่อเรียกสติและปัญญาในช่วงสุดท้ายนี้ซิมลางเนี่ยมันคือแนวของข้อสอบยากของปี หกเจ็ด เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมาเป็น ห้าสิบ ข้อให้เธอลองทำเลยแล้วก็เห็นภาพข้อสอบที่จะเจอจริงในปี หกแปด อย่างมากที่สุดฟังการวิเคราะห์จากครูว่าเราจะไขปัญหาต่างๆในแต่ละข้อเนี่ยออกไปได้อย่างไรปัญหาที่ว่านั้นไม่ได้มีแต่ปัญหาเชิงเนื้อหาสาระแต่เป็นปัญหาเรื่องของการจัดการความคิดจิตใจของเราในการทำข้อนั้นด้วยอันนี้คือสิ่งสำคัญแล้วก็เล็ง goal ให้ถูกจุดแล้วก็ shoot มันให้ได้เราก็จะกลายเป็น score keeper ดังนั้นพอเป็นแบบนี้แล้วปุ๊บเนี่ยมันทำให้เราคว้าคะแนนภาษาไทยให้สมกับความที่ไม่ได้ยากเกินไปได้อย่างสมฐานะของมันนะเข้าใจไหมเพื่อให้ภาษาไทยเป็นตัวหนุนนำคะแนนรวมที่สำคัญแล้วจะทำให้เธอเข้าไปยังคณะและมหาวิทยาลัยที่เธอต้องการได้ดีขึ้นนี่คือสิ่งสำคัญเพราะฉะนั้นแล้ว รีบลงเรียนเลยสิ่งสำคัญคือการที่เธอจะต้องเรียกสติและปัญญาผ่านการฝึกซ้อมและลองทำลองเรียนรู้กับมันกับคอร์สซิมลาง A-Level หกเจ็ด กับครูป๊อปแล้วเจอกันในคอร์สนะและขอให้ทุกคนได้เข้าคณะและมหาวิทยาลัยที่ตัวเองต้องการในปีนี้กันไปเลยโชคดีในการสอบนะบ๊ายบาย